คุณเคยเห็นผืนผ้าที่พลิ้วไหวตามสายลมในดินแดนล้านนาไหมครับ สิ่งที่หลายคนเรียกว่าตุงนั้น แท้จริงแล้วไม่ใช่แค่ธงประดับประดาตามงานเทศกาล แต่มันคือเอกสารโบราณที่มีชีวิต คือแผนที่ของจักรวาลที่ถูกถักทอขึ้นจากเส้นด้ายแห่งศรัทธาและความลับ มันคือแกนที่เชื่อมต่อโลกของเราเข้ากับสรวงสวรรค์ และบางทีก็อาจเชื่อมกับสถานที่ที่ลึกกว่านั้น ในยามเฉลิมฉลอง ผู้คนจะประดับประดาตุงชัย ธงแห่งชัยชนะ เพื่อความเป็นสิริมงคล แต่เคยมีใครสงสัยบ้างไหมว่า ชัยชนะที่ว่านั้น คือชัยชนะเหนือสิ่งใด ตำนานเล่าว่ามันวิวัฒนาการมาจากธงในสนามรบ แต่ในลานวัดอันศักดิ์สิทธิ์ ศัตรูที่มองไม่เห็นตนไหนกัน ที่ตุงผืนนี้กำลังประกาศชัยชนะอยู่เหนือมัน ทว่า เมื่อความมืดมาเยือน เมื่อเสียงเพลงเงียบลง และงานรื่นเริงแปรเปลี่ยนเป็นความโศกเศร้า ตุงอีกชนิดหนึ่งจะปรากฏกายขึ้น ตุงสามหาง ธงสำหรับคนตายโดยเฉพาะ พวกเขาเชื่อว่า นี่คือสะพาน คือเส้นทางให้ดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับ ได้ปีนป่ายขึ้นไปสู่สรวงสวรรค์ แต่ลองมองดูให้ดี หางทั้งสามที่ทิ้งตัวลงมานั้น มันคือสัญลักษณ์แทนพระรัตนตรัยที่นำทาง หรือคือโซ่สามเส้นที่กำลังพันธนาการดวงวิญญาณไว้กับภพทั้งสาม สวรรค์ มนุษย์ และนรก เพื่อไม่ให้หนีไปไหน และที่น่าขนลุกที่สุด คือเรื่องราวของตุงแดง ตุงสีเลือด ที่ถูกนำไปปักไว้ในสถานที่ที่มีคนตายโหง ว่ากันว่ามันคือพิธีกรรม เพื่อปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกจองจำไว้ ณ ที่แห่งนั้น แต่คำถามก็คือ หากการปลดปล่อยนั้นล้มเหลว อะไรจะเกิดขึ้น แล้วถ้าสิ่งที่ถูกปักตรึงไว้ใต้ดิน ไม่ใช่ดวงวิญญาณที่รอการไถ่บาป แต่เป็นอย่างอื่นที่รอวันจะถูกปลดปล่อยออกมาแทน ตุง ไม่ใช่แค่เครื่องชี้นำทางกรรม แต่มันคือเทคโนโลยีทางจิตวิญญาณที่สมบูรณ์แบบ คือภาษาที่ถูกเข้ารหัสไว้ด้วยสีสัน ลวดลาย และรูปทรง เป็นภาษาที่คนส่วนใหญ่หลงลืมวิธีอ่านไปแล้ว แต่ถ้าหากมีใครบางคนเรียนรู้ที่จะอ่านมันอีกครั้งล่ะครับ ไม่ใช่เพื่อสร้างบุญ แต่เพื่อบิดเบือนโชคชะตา ถ้าหากมีใครบางคนค้นพบวิธีที่จะถักทอจักรวาลขึ้นมาใหม่ เพื่อจองจำบางสิ่ง หรือเปิดประตูสู่โลกที่เราไม่เคยรู้จัก คืนนี้ เราจะมาค่อยๆ คลี่ดูจักรวาลที่ถูกถักทอผืนนั้น ทีละเส้นใยครับ